กลับมารับงานร้องเพลงในงานอีเวนต์ในรอบ สาม ปีเลยนะครับสำหรับสาวเสียงดีจูเน่เพลินพิชญานะครับอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป BNK48 นะครับที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีโอกาสมอบความสุขให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับโดยเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวเลยว่าคิดถึงงานเพลงมากๆ พร้อมเผยข่าวดีด้วยนะฮะว่าปีหน้านะก็คือปีนี้นะครับเตรียมจะมีผลงานเพลงให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามแล้วก็หายคิดถึงแน่นอน ส่วนจะออกมาในสไตล์ไหนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวางแผนนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็แอบคิดคิดเรื่องเรื่องการทำเพลงอยู่ค่ะ ก็ กำลังคุยคุยอยู่ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออ เพลงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จริง ๆ ส่วนตัวเราก็ชอบ แต่ว่าก็กำลังกำลังดูอยู่ว่าแนวไหนทำประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามคิดว่าน่าจะแบบปีหน้าค่ะ จริง ๆ เพิ่งเริ่มได้ได้ไม่นานกับไอเดียนี้ค่ะที่แบบตัดสินใจทำอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาคิดประมาณนึงว่าเราจะแบบทำงานทำงานเพลงลักษณะไหนออกมาดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อยากอยากฝากติดตามดีกว่าค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ จริงๆเป็นงานแรกในรอบนานหลายปีมากๆค่ะ ที่ต้องงัด skill การร้องแล้วก็เต้นออกมา แล้วก็รอบนี้เหมือนเป็นการแสดงกึ่ง musical ด้วยอ่ะที่มันจะต้องมีความแบบทำสามอย่างพร้อมกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าท้าทายมากๆเลยค่ะงานนี้ แต่ว่าสนุกมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากค่ะ เป็น เป็นงานใหญ่มากๆมากกว่าที่คิดเหมือนกันแบบอลังการมากๆค่ะวันนี้ แล้วก็เอ่อแต่ว่าโชคดีที่แบบได้ทำงานกับทีมงานที่ทุกคนแบบทุกคนเก่งและทุกคนน่ารักกันมากๆเลยอ่ะมันเลยเป็นงานที่หนูสนุกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ